สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะหรือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 กันยายนถึง 22 ตุลาคมนะคะนี่เป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนมกราคมของคุณนะ ใครนะคะที่มีลัคนานะคะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์นะคะ สถิตในราศีดังกล่าวนะ ดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมิถุน ตุล กุม ที่ดูในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับ เพราะวันนี้ที่พี่เปิดได้เนี่ยธาตุแรกคือธาตุลมเราจะได้ดูมิถุนตุลกุมกันนะคะสำหรับวันนี้คือชาวราศีตุล ต้นคลิปจะเป็นความรักนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปจะเป็นการงานการเงินให้นะคะอ่ะเรามาดูกันสำหรับเดือนมกราคมค่ะ จะเป็นยังไงคะชาวราศีตุลลัคนาตุล ไพ่พลังงานหลักนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลค่ะ ขอหน่อยค่ะ ดูซิไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ในเดือนมกราคมของคุณ ดูซิ ได้ไพ่ไนท์ถือเหรียญไนท์ถือเหรียญ คู่กรณีคุณอาจจะเป็นชาวราศีกันก็ได้นะคะมังกรพฤษภกันหรือว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่พี่มองว่ามันมีการวางแผน ใดๆแล้วก็เตรียมที่จะมุ่งหน้า เพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างกับความสัมพันธ์นี้แต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่ เหมือนกดปุ่มพอสอะ เหมือนรู้สึกว่ามันยังไม่ได้มีไปสู่เบรกหน้าหรือไปสู่ episode หน้า ในเร็วๆนี้แต่คุณยังไม่ได้ทิ้งแผนการใดๆกับความสัมพันธ์นี้นะพี่มีความรู้สึกแบบนั้น คุณยังไม่ได้ทิ้งคนคนนี้ <laughs> จริงๆแล้วอะไหนดูซิขอไพ่หน่อย เรื่องราวในอดีตเป็นยังไงตุล Strange Strange the World คู่กรณีเป็นสิงห์ก็ได้นะ10ถ้วย Justice หน้าไพ่เนี่ยพลังงานเก่าความสัมพันธ์นี้เคยดีดีนะ เคยดีดีเคยมีความรู้สึกมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ทุกครั้งเลย เคยเป็นความสัมพันธ์ที่มันสามารถเติม เต็มความสุขให้คุณได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ มันทำให้มีความรู้สึกว่าถ้าเมื่อใด ที่ตั้งใจจะลงหลักปักฐานตอกเสาเอกแล้วเนี่ยถ้าไม่เลือกคนนี้ก็ไม่รู้จะเลือกใคร กลับไปกลับมากันหลายครั้งนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวจบเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวจบแต่มันไม่เคยทิ้งกันได้จริงๆสักทีอ่ะ เพราะมันไม่มีไอเดียเป็นคนอื่นเลยนะพี่มีความรู้สึกแบบนั้น คนอื่นมันไม่ได้รู้สึกว่ายังไงก็ต้องเป็นคนเนี้ย ไหนดูซิเรื่องราวปัจจุบันเป็นยังไงตุล มีไพ่10เหรียญขึ้นมา แล้วก็ มีไพ่ The Wheel แล้วก็มีไพ่3เหรียญ หน้าไพ่เนี่ยเหมือนเป็นลักษณะความสัมพันธ์ณปัจจุบัน ก็ยังมีความคิดถึงอยู่นะ ยังมีความคิดถึงอยู่ ยังมีบางคนพยายาม create ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดำเนินไปได้ บางท่านยังทำงานด้วยกันอยู่ แต่บางท่านเหมือนอยู่ในช่วงที่อาจจะกำลัง create ในการหาวิธีเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีขึ้นและให้มันไปต่อกันได้ พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าแล้วสถานการณ์ปัจจุบันในความสัมพันธ์นี้ความรู้สึกที่ คุณมีต่อเขาและเขามีต่อคุณเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ ไหนมาดูซิขอไพ่ชาวราศีตุลหน่อยนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาชาวราศีตุลคุณรู้สึกยังไงกับเขา ขอไพ่หน่อย Queen ถือถ้วยโอเค Queen ถ้วยไพ่สองไม้ มีไพ่ The Fool นะคะ มีไพ่5ไม้และ มีไพ่ Tower และได้ไพ่7ไม้โอ้ ไหนมาดูเขาหน่อยละเขารู้สึกยังไงกับคุณชาวราศีตุลลัคนาตุลเขารู้สึกยังไงกับคุณพี่ขอไพ่หน่อย1ถ้วย มีไพ่1ถ้วยมีไพ่ The World 4เหรียญ ดูซิ แล้วก็มีไพ่ Death แล้วก็ได้ไพ่2เหรียญ และได้ไพ่ The Magician หน้าไพ่สถานการณ์ความสัมพันธ์ นะคะอ่ะมาดูกันความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเนี่ยมันเป็นไปในลักษณะของ คุณรู้สึกดีกับเขานะ คุณรู้สึกดีกับเขาแต่ว่าคุณพยายามทิ้งระยะห่างกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขามีมุมน่ารักอยู่ในตัวคุณเนี่ยแต่ว่ามันก็มีเรื่องขัดแย้งซึ่งกันและกันนะปัจจุบันความสัมพันธ์นี้อย่างที่บอกบางท่านเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันจบแล้วจบแล้วจบจบแล้วเริ่มจบแล้วเริ่มจบแล้วเริ่มแต่บางท่านมันคือความสัมพันธ์ที่แบบ จบ process เนี่ยไปแล้วรอบนึง แต่ว่ามันอาจจะยังรู้สึกถึงกันอยู่บางท่านมีการบล็อกบางท่านมีการขีดเส้นว่าอยู่ตรงนั้นอย่าเพิ่งเข้ามาอะไรแบบนี้ ได้ด้วยนะคะรู้สึกมีความคิดถึงอ่ะคิดถึงอยู่ตลอดมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งคุณยังคงรู้สึกดีกับเขานะ ชาวราศีตุล คุณยังคงรู้สึกดีกับเขาแต่คุณอยากที่จะเป็นอิสระ พี่มองว่ามันไม่ได้เป็นการอยากจะเป็นอิสระจากเขานะ อยากเป็นอิสระจากสถานการณ์อึดอัดเนี้ยที่เจอ เพราะคุณยังรักเขา ดูไพ่เขาหน่อย สิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเขายังรับไม่ได้กับสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปในหน้าตาแบบนี้นะคะพี่มองว่าเขายังอยากพูดอยากคุยเขายังอยากหาเหตุหาความ create ในการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เขายังหาเรื่องวนๆเวียนๆรอบๆตัวคุณอยู่นะ สิ่งที่เขาอยากจบเหมือนกันคือสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอ่ะเขาก็อยากจบแล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่ในแบบที่มันถูกต้องสมควร เป็นเหตุเป็นผลแต่เขาก็สัมผัสได้ถึงการเข้าถึงยากของคุณนะ แต่เขาก็อยากเข้าถึงคนคนนี้ค่อนข้างชื่นชมคุณว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ หลายด้าน ซึ่งบางด้านเขาก็แบบเอ๊ะแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอเป็นด้วยเหรออะไรแบบเนี้ยนะคะเขายังอยากเข้าหาคุณอยู่ยังอยากพูดยังอยากคุยยังอยากมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณอยู่นะคะ ไหนมาดูซิว่าแล้วหน้าไพ่นี้เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนคะขอไพ่หน่อยค่ะ10 เหรียญ ไพ่3เหรียญนะคะ ไพ่ The Chariot และไพ่ Knight ถือดาบ หน้าไพ่ อยากเจอ <laughs> อยากเจออยากพูดอยากคุยอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในทิศทางที่รู้ว่ามันต่างกันแต่ฉันก็ยังอยากไปกับเธอนะ รู้ว่ามันต่างกันแต่ก็อยากไปด้วยกันอยากพูดอยากคุยมันผูกพันไปแล้วไม่รู้จะทำยังไง นะคะ ไหนดูซิแล้วขอโทษทีเขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณหรือเปล่าพี่ขออนุญาตถามนะคะ ได้ไพ่ Justice นะ แล้วก็ได้ไพ่1ดาบ ได้ไพ่เด็กถ้วยได้ไพ่ควีนไม้คนส่วนใหญ่เข้ามาคุยกับเขาแต่เขามักจะคุยในเรื่องของหน้าที่การงานนะไม่ใช่เชิงแอลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็คุยได้นะคะพี่มองว่าเรื่องงานมันก็คุยได้แหละแต่ถ้าคนอื่นเขาจะปลื้มจะชอบมัน ก็ช่วยไม่ได้เพราะว่า คนที่คุณถามถึงก็ค่อนข้าง nice แต่ว่า เขาค่อนข้างที่จะคุยแบบเป็นทางการและออกตัวชัดเจนนะว่าในแนวไหนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้คอมเมนต์หรือว่าปรับความเข้าใจกันในเร็วๆนี้บ้างไหมดูซิ เพราะว่าคนนี้อยากคุยนะ มีไพ่ Judgment Hierophant โอ้ชัดเจนมาก โชคเข้าข้างนะ หน้าไพ่นะคะ บุญจะนำพาให้คุณและเขาได้กลับมาพูดกลับมาเจอกลับมาคุยกัน ใช้บุญเลยนะนี่ไม่ใช่บาปนะหน้าไพ่แบบนี้นะคะจะได้มีการกลับมาพูดมาเจอมาคุยกัน บางท่านถ้าไปทำบุญด้วยกันอาจจะมีกิจกรรมของออฟฟิศกิจกรรมทำบุญประจำปี หรือไปเจอกันที่สถานที่ปฏิบัติธรรมที่วัดหรืออะไรเงี้ยเป็นที่ที่สร้างความดีอะไม่ใช่สถานที่อโคจรใช้อย่างนี้ดีกว่านะคะอ่ะไหนมาดูซิ ในเรื่องของแนวโน้มมันเป็นแบบนี้ไปแล้ว ชัดเจนแนวโน้มสิ พี่ยังไม่ได้บอกแนวโน้มใช่ไหม หน้าไพ่มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์จะได้คอมมิชเมนต์และปรับความเข้าใจ แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยแนวโน้มความสัมพันธ์ไหนดูซิ บางท่านจะได้ยินเสียงเพลงแถวบ้านพี่เมย์เปิดเพลงยังเป็นปีใหม่อยู่ แต่พี่มีความรู้สึกว่าไพ่ชาวราศีตุลดีแล้วพี่จะไม่หยุดเพลงโอเคไหม <laughs> ขออนุญาต หน้าไพ่นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ Wheel of Fortune 6 เหรียญ Queen ดาบและไพ่7ถ้วย หน้าไพ่คุณจะไม่คาดฝันว่าเหตุการณ์นี้มันจะได้มีโอกาสทำให้คุณได้สามารถพูด ได้สามารถคุยเมื่อถึงเวลานั้นคุณจงใช้ เขาเรียกว่าไงอะคุณจงใช้ สิ่งที่ คุณอยากพูดในใจอะพูดออกมา เอาให้เขาเรียกไงเอาให้เข้าประเด็นน่ะ นะคะเลือกให้ตรงเพราะว่าคนที่คุยกับคุณเขาก็จะพูดกับคุณตรงๆเหมือนกัน อยากให้เตรียมคำพูดให้ดีไม่น้ำเยอะเอาเนื้อนะคะเอาเนื้อแล้วมันจะได้มีโอกาสพูดได้มีโอกาสคุยโชคชะตาจะปรับให้ตัวคุณและเขาได้กลับมาพูดได้กลับมาคุยกัน ไนท์ถือเหรียญในที่นี้อาจจะหมายถึงการเตรียมตัว <laughs> ได้ด้วยค่ะไหนดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณชาวราศีตุลลัคนาตุล เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะไหนดูซิ บอกฉันเขาอยากคุยกับคุณพี่บอกละ ฉันเองก็เหนื่อยใจไม่แพ้เธอ เงียบทำไมอะ กองนี้มีการเงียบใส่กันด้วยนะสำหรับหน้าไพ่นี้เนี่ย นานแค่ไหนที่เราไม่ได้คุยกันดีๆอ่ะแล้วก็หมั่นคอยดูแลและรักษาดวงใจเก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอนะคะ หน้าไพ่ใต้สำรับได้เมื่อไหร่จะปลดบล็อกบางท่านบล็อกกันอยู่ด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีแนวโน้มในการปลดบล็อกเมื่อไหร่ อ่ะไพ่แนะนำยังไงสำหรับราศีตุลลัคนาตุลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะSweetheart Reverse ไพ่ Love Reverse ไพ่ wife <laughs> ไพ่ wife ไพ่ conversation และ ไพ่ letter ใต้สำรับได้สายมีคนเสียใจอยู่ มีคนเสียใจอยู่ มีคนรู้ว่าสถานะที่ควรจะได้กับความสัมพันธ์นี้มันคือการ commitment นะคะ อีกอย่างหนึ่งความสัมพันธ์นี้มีปัญหาจากการที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุย คนนึงเลือกที่จะเลิกพูดเลิกคุย บางคนมองว่า ฉันไม่รักเธอแล้ว เลิกเป็นที่รักแล้ว เลิกเป็นที่รักแล้ว พี่มีความรู้สึกว่าแบบนั้น มันก็เลยทำให้ปัจจุบันความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหาแบบนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วโชคชะตาบุญจะนำมาให้คุณและเขาได้มีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน ขอให้เป็นคู่บุญคู่บารมีจริงๆนะคะ โอเคจบไปแล้วสำหรับเรื่องของความรักชาวราศีตุลลัคนาตุลขอให้ทุกคนโชคดี เดี๋ยวเราไปต่อกันที่การงานการเงินนะจ๊ะ สำหรับส่วนของตัวการงานการเงิน อันนี้พี่เพิ่มคลิปเสียงของดนตรีดังขึ้น เพราะว่าดนตรีนอกบ้านพี่เมย์ดังมาก ดังข้ามทุ่งมาเลยอะลูก โอเค ชาวราศีตุลลัคนาตุลพี่มองว่าคุณจะมีคนจับจ้องการทำงานของคุณ นะคะ การทำงานของคุณ แต่พี่บอกว่าอยากให้มองในแง่ดี เพราะว่างานคุณมันเยอะมาก งานคุณมันเยอะมากนะคะ จะมีคนจับตามองจับจ้องคนเหล่านั้นจะสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ถ้าคุณไว้วางใจเขาสอนงานเขานะคะ ไว้วางใจเขาสอนงานเขาในอนาคตข้างหน้าเนี่ย มันเป็นไปในลักษณะที่คุณจะได้ถ่ายงานที่คุณมีความรู้สึกว่า มันเหนื่อย มันค้าง มันคางานอะไรที่มันเหลือบากกว่าแรงของคุณ หรือจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องลงไปทำมันด้วยตัวเองอะ่ะ คุณสามารถสอนงานเหล่านี้ให้พวกเขาได้ แล้วตัวเขาก็จะเอาไปทำตามนะคะ แต่ในแง่ของอีกด้านนึงเนี่ย มันคือการที่เหมือนมีคนจับจ้อง การทำงานของคุณเพื่อที่จะนำไป เรียกว่าจะเรียกว่าไงนำไปทำตามนั่นแหละ แล้วก็ไปพัฒนาให้มันเป็นในรูปแบบของตัวเอง แต่เชื่อเถอะว่ามันไม่สามารถทำได้ 100% หรอก เพราะว่า original ก็คือ original นะ ใครที่เป็นต้นแบบมันคือเป็นต้นแบบนั่นแหละนะคะ แต่ในวันหนึ่งเขาก็จะสามารถหา signature ของตัวเขาเองได้ ตัวคุณก็แค่เป็นตัวของคุณเองไป ทำงานไปหน้าไพ่ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นลักษณะที่มันดีซะอีกนั่นแปลว่าถ้าคุณทำงานแล้วมีคนก๊อปปี้คุณนั่นแปลว่าของคุณดี ถ้าของไม่ดีจะไม่ถูกก๊อปปี้คิดซะในแง่นี้หน้าไพ่บอกแล้วคุณจะสบายใจมากขึ้น การงานการเงินจะมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ จะเรียกว่าไงมีเงินเก็บจากการที่คุณเริ่มได้ไอเดียใหม่ๆในการทำงาน แล้วก็เริ่มได้เขาเรียกว่าไงจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ อาจจะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันที่มีความรู้สึกเปลี่ยนแนวคิดใหม่ๆ เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตใหม่ๆ ลดภาษีสังคมลง อะไรเงี้ย อาจจะกินกาแฟแก้วที่มันถูกลง หรือว่าลดการใช้แบรนด์เนม แล้วหลังจากนี้วิธีการใช้ชีวิตแบบนี้มันจะทำให้ตัวคุณเองอะสามารถมีเงินเก็บมากขึ้น โดยกลุ่มเพื่อนของคุณเป็นคนแนะนำนี่แหละ ประมาณนี้นะคะ โอเค จบไปแล้วสำหรับคลิปความรักนะคะ การงานการเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำเดือนมกราคมค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร ในส่วนของรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ดูให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ